สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนูนะคะ คณิตศาสตร์เข้าใจง่าย เรียนรู้ได้ใน 5 นาทีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนู คุณครูผู้สอนครูอัจฉราเอี่ยมบำรุง ครูหนูคนเดิมค่ะ วันนี้ครูหนูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในเรื่องที่สนุกๆอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือในเรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ การสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ มีการสร้างแบ่งเป็น2ลักษณะค่ะ ลักษณะแรกคือเมื่อโจทย์กำหนดความยาวด้าน และลักษณะที่2นะคะ เมื่อโจทย์กำหนดลักษณะของเส้นทแยงมุมค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเรียนรู้ในเรื่องแรก นั่นก็คือการสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนโดยโจทย์กำหนดความยาวด้านค่ะ เด็กๆทุกคนตั้งใจนะคะ นั่งตัวตรงและตั้งใจเรียนรู้ไปพร้อมๆกับที่ครูหนูได้นำเสนอนะคะ จากโจทย์นะคะ จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน A B C D ให้มีด้านยาวด้านละ 4 เซนติเมตร และมีมุมหนึ่งที่มีขนาด 50 องศาค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดนะคะ เราจะไปทบทวนในเรื่องสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนข้อแรกนะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีด้านทั้ง4ยาวเท่ากัน ต่อไปนะคะ มีด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่ และสุดท้ายนะคะ มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน แต่ไม่เป็นมุมฉากค่ะเด็กๆ จากเงื่อนไขของโจทย์ จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน A B C D ให้มีด้านยาวด้านละ 4 เซนติเมตร มีมุมหนึ่งที่มีขนาด 50 องศา มีขั้นตอนการสร้างดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ลากส่วนของเส้นตรง AB ยาว 4 เซนติเมตร ตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ที่จุด A สร้างมุม 50 องศา แล้วลากแขนของมุมยาวพอประมาณ ขั้นตอนที่ 3 ให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียนรัศมี 4 เซนติเมตร ตัดแขนของมุมที่จุด D แล้วลากส่วนของเส้นตรง AD ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ให้จุด B และจุด D เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียนรัศมี 4 เซนติเมตร เขียนส่วนโค้งตัดกันที่จุด C และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ลากส่วนของเส้นตรง BC และส่วนของเส้นตรง CD เด็กๆก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน A B C D ที่มีด้านยาวด้านละ 4 เซนติเมตร และมีมุมหนึ่งที่มีขนาด 50 องศานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน กรณีที่โจทย์กำหนดลักษณะของเส้นทแยงมุมค่ะ จากสถานการณ์โจทย์นะคะ จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน A B C D ให้มีเส้นทแยงมุมยาว 6 เซนติเมตรและ 4 เซนติเมตรค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปทบทวนในเรื่องสมบัติของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ซึ่งสมบัติข้อแรก เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั้นจะต้องแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน และเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะต้องตัดกันเป็นมุมฉากค่ะ จากสถานการณ์โจทย์นะคะ จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน A B C D ให้มีเส้นทแยงมุมยาว 6 เซนติเมตรและ 4 เซนติเมตร มีขั้นตอนการสร้างดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ลากส่วนของเส้นตรง AC ยาว 6 เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 2 นะคะ แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง AC ที่จุด O ขั้นตอนที่ 3 ลากส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง AC ที่จุด O ออกไปทั้งสองข้างยาวพอประมาณ ขั้นตอนที่ 4 ให้จุด O เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียนรัศมี 2 เซนติเมตร ตัดส่วนของเส้นตรงที่จุด B และจุด D และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุด AB BC CD และ DA ตามลำดับค่ะ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด นั่นก็คือมีเส้นทแยงมุมยาว 6 เซนติเมตรและ 4 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ จากการที่ครูหนูได้นำเสนอในเรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน โดยแบ่งตามความยาวของด้าน และลักษณะของเส้นทแยงมุมนะคะ เด็กๆอย่าลืมคำนึงถึงสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ แล้วสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด อย่าลืมตรวจสอบว่ารูปสี่เหลี่ยมที่เด็กๆได้สร้างขึ้นนั้น ตรงกับเงื่อนไขของโจทย์หรือไม่ค่ะ ครูหนูคิดว่าเรื่องนี้คงไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆแน่นอนค่ะ หากเด็กๆคนไหนยังไม่เข้าใจนะคะ ให้กลับไปทบทวนคลิปวิดีโอนี้ซ้ำๆและทดลองหาโจทย์นะคะ ที่มีลักษณะรูปแบบต่างๆ มาฝึกนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้มีความชำนาญในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ ครูหนูขอลาเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ